สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนคณิตกับครูสุภวรรณนะคะ สำหรับหัวข้อที่จะเรียนในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องเซตว่าง แล้วก็เรื่องเอกภพสัมพัทธ์นะคะ แล้วก็แผนภาพเวนออยเลอร์นะคะ เราจะเรียนอยู่สามหัวข้อนี้ในคลิปนี้นะคะ อ่ะ เรามาเริ่มที่ หัวข้อเซตว่างก่อนเลยนะคะ เซตว่าง ภาษาอังกฤษใช้คำว่า empty set นะคะ ดูความหมายของเซตว่าง เซตว่างก็คือเซตที่มันไม่มีสมาชิกใดๆอยู่ในเซตนั้นเลยนะคะ หรือเซตที่มีจำนวนสมาชิกเท่ากับศูนย์ เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เซตว่าง ก็คือเราจะเขียนเซตปิดหัวปิดท้าย แล้วก็ข้างในนี้ว่างๆไม่มีอะไรนะคะ หรือเขียนสัญลักษณ์อีกแบบนึงก็คือ ขีดแบบนี้นะคะ อันนี้แทนเซตว่างนะคะ คราวนี้มาดูซิว่าเซตว่างแบบไหนถึงจะเรียกว่าเซตว่าง ลองพิจารณาจากแบบฝึกหัดนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง เซตของเซตว่าง ในข้อหนึ่งนี้เราต้องดูนะคะ ถ้าเซตว่างมันจะเขียนแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่พอดีว่าในข้อหนึ่งเนี่ยมันมี มีสมาชิกอยู่ข้างใน ซึ่งไอ้เซตว่างตัวนี้แหละ มันคือสมาชิกที่อยู่ในเซตนั้นนะคะ อย่าอย่าให้โจทย์เขาหลอกได้ แสดงว่าข้อหนึ่งเนี้ยมีสมาชิกนะคะ พอมีสมาชิกเราก็จะบอกว่ามัน ไม่เป็นเซตว่างนะคะ ไม่เป็นเซตว่าง ข้อหนึ่งตอบแบบนี้นะ คราวนี้มาดูข้อสองค่ะ เซตของจำนวนนับที่น้อยกว่าหนึ่ง เรามาดูซิว่าจำนวนนับเนี่ย มันมีไหมที่ น้อยกว่าหนึ่ง ไม่มีใช่ไหมคะ จำนวนนับที่น้อยที่สุดเนี่ยก็คือหนึ่งแล้วนะ แสดงว่าน้อยกว่านั้นมันก็ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ แสดงว่าเซตในข้อนี้จะไม่มีสมาชิกอยู่ใช่ไหมคะ พอไม่มีสมาชิกอยู่เราก็จะบอกว่ามันเป็น เซตว่างนะ เป็นเซตว่าง ค่ะ ค่ะ คราวนี้เรามาดูข้อสามนะคะ ข้อสามเนี่ย x เป็นสมาชิก ของจำนวนจริงใช่ไหม x เป็นสมาชิกของจำนวนจริง และ x กำลังสองลบห้าเท่ากับศูนย์ เราก็มาดูว่า ค่า x ที่มันสอดคล้องกับสมการนี้ค่ะ คือ อะไรนะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวครูจะทดให้ดูนะคะทด เราก็มาทด x กำลังสองลบห้าเท่ากับศูนย์อันนี้มันแก้สมการได้อะไรนะ อะไรยกกำลังสองเราได้ห้า เราก็จะพบว่ามันจะมี รูทห้าใช่ไหมคะ อ่ารูทห้ายกกำลังสอง ได้ห้าแปลว่าอันนี้มันจะแยกตัวประกอบได้เป็น x บวกรูทห้ากับ x ลบรูทห้านะเท่ากับศูนย์ดังนั้นค่า x ที่เราได้ก็คือ ลบรูทห้ากับรูทห้านะ ค่า x ที่ได้เป็นตัวนี้ซึ่ง ค่า x ที่ได้เนี่ย ลบรูทห้ากับรูทห้ามันก็จัดเป็น จำนวนจริงถูกไหมคะจัดเป็นจำนวนจริงแปลว่าในเซตเนี้ย มีรูทห้ากับลบรูทห้าเป็นคำตอบอยู่ในนี้ใช่ไหมพอมีอยู่ในนี้แสดงว่าเซตนี้ก็จะ ไม่เป็นเซตว่างใช่ไหม ไม่เป็น เซตว่าง เราก็จะตอบแบบนี้นะคะ อ่ะอันนี้คุณครูทดให้ดูนะ ข้อสาม ต่อไปก็จะเป็นข้อสี่นะ อันนี้ครูขอลบออกนะคะข้อสี่ x เป็นจำนวนจริงและ x อยู่ในช่วงนี้ค่ะ มากกว่าศูนย์แต่ว่าน้อยกว่าหนึ่งจำนวนจริงที่มันอยู่ในช่วงนี้มีไหม จำนวนจริงพวกทศนิยมก็ใช่ใช่ไหมคะจำนวนจริง ศูนย์จุดแปด ศูนย์ อะไรพวกนี้ก็อยู่ในในช่วงนี้แสดงว่าในข้อสี่เนี่ยมีสมาชิกใช่ไหมพอมีสมาชิกเราก็จะตอบว่ามัน ไม่เป็น เซตว่าง แบบนี้นะไม่เป็นเซตว่าง อ่ะข้อสี่ตอบแบบนี้นะคะข้อห้าเซตของจำนวนเต็มที่เป็นจำนวนนับ มีไหมจำนวนเต็มที่เป็นจำนวนนับ มีใช่ไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพวกนี้ ก็เป็นจำนวนเต็มแล้วมันก็เป็นจำนวนนับด้วยแสดงว่าในข้อนี้มีสมาชิกใช่ไหมคะพอมีสมาชิกเราก็จะบอกว่ามัน ไม่เป็นเซตว่างอย่างนี้นะ ไม่เป็นเซตว่างอ่ะเสร็จแล้วข้อที่เหลือเราก็ลองไปตอบ นะคะให้ทำต่ออันนี้ให้ทำต่อเองนะคะสำหรับเรื่องเซตว่าง ครูก็จะอธิบายไว้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ตรงแนวข้อสอบให้เราทำด้วยนะตรงแนวข้อสอบ คราวนี้มาดูหัวข้อถัดไปค่ะ เอกภพสัมพัทธ์ แผนภาพเวนแล้วก็เอกภพสัมพัทธ์อ่ะ ครูจะอธิบายถึง แผนภาพเวนก่อนอ่ะ เขาบอกว่าแผนภาพเวนเนี่ย ก็คือแผนภาพที่ ใช้ รูปปิดนะแทนเซต รูปปิดใดๆ อาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมต่างๆ หรือวงกลม วงรี หรือรูปปิดอื่นๆก็ได้นะโดยทั่วไปเขาจะใช้สี่เหลี่ยมมุมฉากแทนเอกภพสัมพัทธ์นะแล้วก็ ใช้วงกลมนะแทนวงรีหรือแทนเซตใดๆในเอกภพสัมพัทธ์นั้น นะคะ ก็เดี๋ยวจะดูในแบบฝึกหัดนะคะ คราวนี้มาดูอีกหัวข้อหนึ่ง เอกภพสัมพัทธ์ เอกภพสัมพัทธ์เนี่ยก็คือเซต ที่แสดงถึงขอบเขตนะคะของสิ่งที่เราต้องการศึกษา โดยจะมีข้อตกลงว่าจะไม่พูดถึงสิ่งอื่น ไม่กล่าวถึงสิ่งอื่นที่อยู่นอกเหนือสมาชิกในเอกภพสัมพัทธ์นี้นะคะจะเขียนแทนด้วยตัว U เอกภพสัมพัทธ์เนี่ย มาจากศัพท์ภาษาอังกฤษว่า relative universe นะคะเขาก็เลยย่อเป็นตัว U เขาก็เลยย่อเป็นตัว U แบบนี้นะ อ่ะให้ให้เรารู้ว่าเวลาเราเจอตัว U เนี่ยใช่ไหมคะให้เราอ่าน ว่าเอกภพสัมพัทธ์นะหนังสือบางเล่มอาจจะเขียนเป็นตัว U อย่างนี้ หรือเขียนเป็น U อย่างนี้นะคะก็ให้เราเข้าใจว่ามันคือเอกภพสัมพัทธ์นะ คราวนี้มาดู หนึ่งจุดสอง ค่ะ เอกภพสัมพัทธ์นี่ตรงนี้นะ เขาบอกว่าเซตของ x โดยที่ x เป็นชื่อของเดือนในหนึ่งปี เราก็มาดูเอกภพสัมพัทธ์คือชื่อเดือนในหนึ่งปีใช่ไหมคะก็คือเดือนที่มันมีสิบสองเดือนนะคะ เราก็จะพูดถึงขอบเขตแค่นี้ อ่ามาดูข้อหนึ่งค่ะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า A เท่ากันกับเซตของ x โดยที่ x เป็นชื่อของเดือนที่มีจำนวนวัน น้อยกว่าสามสิบวัน เดือนที่น้อยกว่าสามสิบวันมันก็จะมีเดือนอะไรคะ เดือนกุมภาพันธ์เดือนเดียวใช่ไหมคะกุมภาพันธ์เราก็เขียนนะ นอกนั้นมันจะมีสามสิบวันกับสามสิบเอ็ดวันใช่ไหมคะเราก็ไม่เอา เราก็เอามาแค่นี้นะ เป็นกุมภาพันธ์เดือนเดียวต่อมาข้อสองค่ะ A เท่ากันกับเซตของ x โดยที่ x เป็นชื่อของเดือน ที่ลงท้ายด้วยคำว่ายนเราก็มาเขียน มีเดือนอะไรบ้างที่ลงท้ายด้วยคำว่ายนนะเราก็ไล่ไป เมษายน มิถุนายน กันยายนนะคะแล้วก็พฤศจิกายน นี่เราก็เขียนลงไปนะคะ สำหรับข้อหนึ่งก็จะ ได้คำตอบตามนี้นะคะคราวนี้มาดูข้อสองค่ะกำหนดเอกภพสัมพัทธ์เท่ากับ n n ในที่นี้ก็คือจำนวนนับใช่ไหมจำนวนนับ เขาบอกว่าให้เขียนเซต A ในแต่ละข้อต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิกเราก็มาดูค่ะขอบเขตของเขาคือจำนวนนับใช่ไหมซึ่งจำนวนนับเนี่ยมันก็จะ ไล่ไปตั้งแต่อะไรคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ อันนี้คือจำนวนนับ เราก็มาดูค่ะ เซต A เซต A เขาบอกว่าเท่ากันกับเซตของ x โดยที่ x จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง แต่ว่าน้อยกว่าสิบ จำนวนนับที่อยู่ในเงื่อนไขนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะเขียนไล่ไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ จนถึง สิบ นะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้ จุดสามจุดไปเรื่อยๆ แล้วก็บอกตัวสุดท้ายว่ามันมีขอบเขตนะ ถึงแค่สิบนะคะ ต่อไปข้อสองค่ะ A เท่ากันกับเซตของ x โดยที่ x มากกว่าห้า เราก็มาดูว่าอะไรอ่ะมันมากกว่าห้า ที่เป็นจำนวนนับใช่ไหมคะ ก็ไล่ไป หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้มันไม่ได้บอกขอบเขต แปลว่ามันมีต่อไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ มันมีต่อไปเรื่อยๆ อันนี้คือข้อสองนะ ต่อไปข้อสามค่ะ x โดยที่ x เนี่ยต้องมากกว่าลบห้า แต่ว่าน้อยกว่าห้า อ่ะ ข้อนี้ดูดีๆนะคะ x ในที่นี้เนี่ยเราสนใจเฉพาะจำนวนนับใช่ไหม แปลว่าจำนวนติดลบพวกลบสองลบหนึ่งอะไรพวกเนี้ย เราจะไม่เอามา เพราะอะไรคะ มันไม่ได้เป็นจำนวนนับใช่ไหมคะ มันไม่ได้เป็นจำนวนนับ เราก็จะสนใจแค่จำนวนนับเท่านั้น ก็จะได้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ หมดแค่นี้นะ หมดแค่นี้ โอเคนะคะ ต่อไปมาดูข้อสี่ค่ะ เซตของ x โดยที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบสิบ มันมีไหมที่จำนวนนับที่มันน้อยกว่าลบสิบ หรือเท่ากับลบสิบ สังเกตดูว่ามันไม่มีใช่ไหมคะ ถ้ามันไม่มีเราก็จะตอบว่า A ตัวเนี้ยค่ะ เป็นเซตว่างนะคะ เป็นเซตว่าง พอมองภาพออกนะคะ แสดงว่าเดี๋ยวข้อที่เหลือนะคะ เราก็ไปทำต่อเนาะ อ่ะ ข้อห้า อันนี้ข้อที่เหลือนะ ข้อสามใหญ่ ข้อสามใหญ่นี้ก็ทำต่อนะ ให้เราดูว่าเอกภพสัมพัทธ์เป็นอะไรนะ เอกภพสัมพัทธ์ในที่นี้เป็นจำนวนเต็ม เราก็ดูนะ ข้อสี่ ข้อสี่ เอกภพสัมพัทธ์เป็นจำนวนเต็มลบนะ ก็ให้เราดูว่า มีตัวเลขไหนที่มันสอดคล้องกับตัวนี้นะ เราก็ไปดูเอาเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็เขียนแจกแจงสมาชิกออกมา อ่ะ อย่างเช่นข้อนี้ A คือเซตของ x โดยที่ x มากกว่าลบสาม แต่ว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับห้า ตัวที่มากกว่าลบสาม ติดลบน้อยๆ ยิ่งมีค่ามาก ถูกไหมคะ แปลว่าเซตที่มันสอดคล้องกันกับเงื่อนไขนี้ก็คือลบสอง ลบหนึ่ง เสร็จแล้วตัวเลขอื่นๆเราเอามาไหม เราไม่ต้องเอามานะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่จำนวนเต็มลบนะคะ เราก็ปิดแค่นี้ เนี่ย ให้เราดูว่าเอกภพสัมพัทธ์เนี่ยเป็นอะไร ตรงนี้สำคัญนะ อ่ะ ข้อที่เหลือเหลือเราก็ไปทำต่อนะคะ ในหน้านี้ อ่าต่อไปข้อห้าค่ะข้อห้ามาดูแผนภาพเวนออยเลอร์แผนภาพเวนแผนภาพแทนเซตนะ เขาจะใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมมุมฉากเนาะ ที่ครูอธิบายไปช่วงแรกนะ อ่าเราก็วาดสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนี้แทนเอกภพสัมพัทธ์นะคะ เอกภพสัมพัทธ์เสร็จแล้วเราจะเขียนตัว U ไว้ ตรงไหนก็ได้ค่ะตรงมุมของมุมไหนของสี่เหลี่ยมนี้ก็ได้ให้รู้ว่าสี่เหลี่ยมเนี้ยแทนเอกภพสัมพัทธ์นะ เสร็จแล้วเรามาดูโจทย์สิเอกภพสัมพัทธ์บอกว่าเป็นจำนวนนับใช่ไหมคะและมันอยู่ในเงื่อนไขนี้หนึ่งถึงสิบแปลว่าเอกภพสัมพัทธ์ของข้อนี้ก็คือเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆจนถึงสิบ เอกภพสัมพัทธ์เป็นตัวนี้นะคะแปลว่าเราจะสนใจตัวเลขแค่นี้ จะไม่อยู่นอกเหนือขอบเขตนี้นะ เสร็จแล้วเรามาดูเซต A ค่ะเซต A บอกว่ามีสมาชิกเป็น สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ B เป็น ห้า หก เจ็ด แปด สังเกตดูตัวเลข A กับ B มันจะมีตัวเลขที่เหมือนกันหรือซ้ำกันใช่ไหมคะก็คือ ห้า กับหกนะคะคือ ห้า กับหก คราวนี้เวลาเราวาดเซตนะคะ เราจะใช้วงกลมแทนเซต อ่ะครูให้วงกลม อันนี้แทนเซต A นะคะเสร็จแล้วเซต B เราจะวาดวงกลมยังไงอ่ะครูวาดวงกลมมันจะต้องเป็นวงกลมปิดนะ เซต B มีห้ากับหกถ้าเซตมันมีซ้ำกัน เราจะวาดวงกลมให้มันมีส่วนซ้อนทับกันแบบนี้นะคะอันนี้เซต A กับเซต B เสร็จแล้วครูก็จะเติมสมาชิกลงไป อ่ะห้ากับหกใช่ไหมคะมันมี เหมือนกันครูก็จะเอาเลขห้ากับเลขหกเนี่ยมาเติมตรงพื้นที่ส่วนของวงกลมทั้งสองที่มันซ้อนทับกันห้า หกตรงนี้นะ เสร็จแล้วมาดูเซต A ค่ะเซต A มีสาม สี่ด้วยครูก็จะเติมสาม สี่ไว้ตรงนี้ สังเกตว่าในวงกลม A อะค่ะมันจะมีเลขสาม สี่ ห้า หกอยู่ในนั้นใช่ไหมคะอันนี้คือเราแจ้งสมาชิกเข้าไปใช่ไหมคะพอมาดูวงกลม B มันมีห้า หก เจ็ด แปดเราก็จะเติมเจ็ดกับแปดลงไปตรงนี้ นี่นะคะสังเกตดูถ้าเราดูเฉพาะวงกลม B เนี่ยมันก็จะมีเลขห้า หก เจ็ด แปดอยู่ในวงกลมนั้น ใช่ไหมคะ อ่าอันนี้เราเติมเซตลงไปแล้วคราวนี้มาดูค่ะ เอกภพสัมพัทธ์เนี่ยมันจะต้องมีเลขหนึ่งถึงเลขสิบใช่ไหมคะนั่นแปลว่าในสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เราวาดเนี่ยจะต้องมีเลขหนึ่งถึงสิบครบเลยนะคะเราก็มาดูว่าเลขไหนมันขาดไป หนึ่งกับสองยังไม่มีเราก็เติมเลขหนึ่งกับสองไว้ ในสี่เหลี่ยมนี่แหละแต่ว่าอยู่นอกวงกลมนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดขาดเลข เก้ากับสิบใช่ไหมคะเราก็เติมเก้ากับสิบลงไป แบบนี้นะเก้ากับสิบลงไป โอเคนะคะอันนี้คือข้อหนึ่งนะข้อหนึ่งเราก็วาดแบบนี้ ต่อไปข้อสองค่ะ คือในเรื่องเซตเนี่ย ในเรื่องเซต แผนภาพเซตนะคะ เราจะสามารถวาดรูป อ่า ครูอธิบายอันนี้นิดหนึ่งนะคะ เราจะสามารถวาดรูปได้ ถ้าสมมุติว่ามันมีเซตที่ซ้ำกัน เออไม่ใช่ สมาชิกที่มันซ้ำกัน เราจะวาดวงกลม วงกลมแบบนี้ค่ะ เนี่ยวงกลมนี้ซ้อนทับกับวงกลมนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมาชิกเนี่ยมัน สมาชิกทุกตัวอยู่ในอีกเซตหนึ่ง เราจะสามารถวาดวงกลมอย่างนี้ได้ สมมตินะคะ วงกลม A อย่างเงี้ยค่ะ จะไปอยู่ในวงกลม B อย่างนี้ก็ได้นะ นี่ เราดูตามสมาชิกเขา หรือถ้า A กับ B มันไม่ได้มีสมาชิกร่วมกัน เราก็จะวาดวงกลม A แยกกันกับวงกลม B แบบนี้ได้นะคะ โอเคนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปใช้คิดในข้อต่อๆไป อ่า คราวนี้มาดูข้อสองค่ะ ครูพาดูโจทย์ข้อสอง ข้อสองเนี่ย สังเกตดู สาม ห้า เจ็ด เก้า ปรากฏว่าตัวเลขเหล่านี้มันไปปรากฏอยู่ในเซต A ถูกไหมคะ ทุกตัวเลย ถ้าสมาชิกทุกตัวไปปรากฏแบบนี้ ให้เราวาดวงกลม B ไว้อยู่ในวงกลม A นี่นะ เราจะวาดแบบนี้ เสร็จแล้วเรามาเติมสมาชิกอะค่ะ วงกลม B มีอะไรบ้าง สาม ห้า เจ็ด เก้า ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วมาดูวงกลม A เลขสาม เลขห้า เลขเจ็ด เลขเก้า มันก็ยังคงอยู่ในวงกลม A ถูกไหมคะ แล้วเราก็เติมเลขที่เหลือค่ะ หนึ่ง สอง สี่ หก เราก็เติม หนึ่ง สอง สี่ หก ไว้อยู่ด้านนอกวงกลม B แต่ว่ายังคงอยู่ในวงกลม A นะคะ มันก็จะได้รูปออกมาแบบนี้นะ คราวนี้มาดูเอกภพสัมพัทธ์จะต้องมีเลขหนึ่งถึงสิบใช่ไหมคะ เราก็มาดูว่าเลขไหนที่มันยังขาดไป เราก็มาไล่ดู หนึ่ง สอง มีแล้วค่ะ สาม มีแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด เลขแปดยังไม่มี เราก็เติมลงไปด้านนอก เก้า มีแล้ว สิบ ยังไม่มี เราก็เติมเลขสิบลงไป นี่ ข้อสองก็จะเสร็จสมบูรณ์ได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือแผนภาพเซตนะ ส่วนข้อที่เหลือ ข้อสาม ข้อสี่ แล้วก็ตรงแนวข้อสอบนี้นะคะ ให้เราทำนะคะ ทำเป็นการบ้านนะคะ ทำต่อให้เสร็จ ถึงหน้านี้นะ ถึงหน้านี้ อ่ะ ครูจะตรวจถึงหน้านี้นะคะ หน้าสิบเอ็ด แปลว่างานทั้งหมดที่เราจะต้องทำก็คือในส่วนที่คุณครูอธิบายมาแล้วนะคะ เรื่องเซตว่าง ก็คือหน้านี้ค่ะ หน้าแปด หน้าเก้า หน้าสิบ หน้าสิบเอ็ด นะคะ ทำต่อให้เรียบร้อยถึงหน้านี้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ครูก็ขอจบการสอนไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ